กรีน สมาร์ท เทค นะครับคลิปนี้ รีวิวตัวปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นตัว 1,500 วัตต์ยี่ห้อ Diffu นะครับหลายๆท่านก็อาจจะเคยใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับตัวนี้ 1,500 ท่อ 2 นิ้วนะครับสเปคนะครับ ดูดลึกที่ 48 นะครับปริมาณน้ำ 17,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้จะเป็นเซตที่ประกอบลงตู้นะครับลูกค้านำไปติดตั้งเอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคของปั๊มนะครับ CDPC 17-48-110-1500 นะครับท่อ 2 นิ้วนะครับใบพัดตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับนี่ ถ้าเปิดออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของโรงงานเลยนะครับ Diffu นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ4ใบพัดนะครับ4ใบพัดนะครับ อุปกรณ์ในชุดมีอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะมีฝาบ่อบาดาลนะครับสาย vct 3x2.5 นะครับ50 เมตรแล้วก็มีตัว เชือกนะครับ50นะครับ สายโซลาร์เซลล์อย่างละ5 เมตรแดงดำนะครับเข้าหัว mc4 นะครับ แล้วก็มีสายกราวให้มีแท่งกราวให้นะครับ ประกอบตู้เหล็กนะเบอร์2 wiring แบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เราก็จะประกอบให้แล้วลูกค้าเวลาใช้งานนะครับเราก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงนี้นะครับตัวนี้จะไปลงเป็น surge ไปลง ground นะครับ UVW ตรงนี้สำหรับต่อสายมอเตอร์สายปั๊มนะครับ3เส้น นะครับ ชุดนี้มีโปรโมชั่นนะครับรวมกับแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ590 วัตต์นะครับ4แผงราคาที่ 19,900 บาทนะครับ 19,900 บาทนะครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนำมาติดตั้งนะครับสามารถติดต่อรับได้ที่ Green Smart Tech นะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิหรือนะครับ ไม่สะดวกเข้ามารับเองที่หน้าร้านนะครับเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสินค้ามีประกันนะครับ สินค้ามีปัญหาสามารถส่งซ่อมหรือส่งเคลมที่ทางบริษัทเราได้เลยนะครับมีอะไรนะครับซ่อมได้นะครับ คลิปนี้ก็รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับต่อเสริมนิดนึงนะครับตัวนี้ เป็นตัว 48 เมตร 17 คิวนะครับแนะนำให้ลงที่ไม่เกิน 30 เมตรนะครับซึ่งจะได้น้ำกว่านะครับถ้าลงลึกกว่านี้ตัวนี้จะได้น้ำน้อยนะครับก็เลือกปั๊มให้เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งานของท่านนะครับเบื้องต้นถ้า สงสัยในข้อมูลก็สามารถโทรสอบถามแล้วก็พูดคุยก่อนได้นะครับเราก็สามารถจัดสเปคให้ท่านได้นะครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้สวัสดีครับ